Chery ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่จากประเทศจีน ได้เปิดเผยภาพรถซีดานหรูรุ่นใหม่ ที่ใช้ชื่อว่า Chery Arrizo แปด โดยเจ้า Chery Arrizo แปด เป็นรถเก๋งซีดานที่มาในขนาดของ D-segment ที่มีดีไซน์เน้นความหรูหราผสมกับความทันสมัย และขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ขุมพลังเครื่องยนต์สันดาป ในด้านหน้าของ Chery Arrizo แปด จะมีกระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำ รูปทรงคล้ายกับตัว U และก็อยู่ตรงกลางติดตั้งโลโก้ของทาง Chery ที่เป็นโครเมียม ตัวรถยังมีการเพิ่มความสปอร์ตในด้านท้าย ด้วยการติดตั้งชุดท่อไอเสียคู่แบบทรงกลม สี่ ท่อ ภายในห้องโดยสารเบาะที่นั่งจะหุ้มด้วยหนังเนปป้า พร้อมตกแต่งรายละเอียดภายในเฉดสีดำวอลนัท ในส่วนของหน้าจอแผงแดชบอร์ดและหน้าจอ Infotainment จะอยู่ในจอเดียวกัน ซึ่งมีขนาดรวมกันใหญ่ถึง ยี่สิบสี่จุดหก นิ้ว รับรองการเชื่อมต่อทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay